ปริมไปดูโต๊ะสองหน่อยสิเขาจะเช็คบิลน่ะ เหนื่อยไหมลูกค้าเยอะเลยวันนี้
ไม่หรอกครับ ปกติลูกค้าร้านเราก็เยอะแบบนี้อยู่แล้ว
ป้าก็อยากเอาลูกๆมาช่วยงานอยู่หรอกนะ แต่ดูๆแล้วไม่น่าจะรอด
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันเหมาะที่สุด เพราะว่าฉันเรียนเรื่องการจัดการมา
ก็อ้างแบบนี้ตลอดแหละ คิดว่าตัวเองเรียนด้านการจัดการมาอย่างเดียวแล้วจะรอดเหรอ ทำอาหารให้เก่งเท่าฉันก่อนเถอะ
พลอยก็เหมือนกันนั่นแหละ เห็นแต่เถียงแบบเนี้ย แล้วไง ฉันเรียนด้านบาริสต้าและบาร์เทนเดอร์มา ไม่มีประโยชน์กับร้านเลยใช่ปะ
โอ้ย พอกันได้แล้วฉันละปวดหัวกับพวกแกจริงๆเลย ที่ฉันนัดพวกแกมาเจอกันเดือนละครั้งเนี่ยก็เห็นกัดกันตลอด แทนที่ฉันจะมีความสุขที่ได้เจอกับพวกแกแต่นี่อะไรก็ไม่รู้ทะเลาะกันได้ตลอดโอ้ยปวดหัว
แต่แม่คะปีใหม่
ไม่ต้องไม่ตรงไม่แต่ ฉันไม่ยกร้านให้ใครทั้งนั้นแหละ ไว้รอให้ฉันตายก่อนละกันแล้วค่อยมาแย่งกันเอง
โหแม่ใจเย็นก่อนสิครับมาพูดเรื่องตรงเรื่องตายมันเป็นลางไม่ดีนะ
แล้วจะให้ฉันทำยังไง เป็นพี่น้องกันแท้ๆแทนที่จะรักกัน ฉันนี่ก็แก่มากแล้วนะอยากจะฝากผีฝากไข้แทนที่จะสบายใจ
งั้นหนูว่าคุยเรื่องอื่นกันดีกว่าเนาะ จะได้ไม่ต้องเครียด
ฉันจะคุยเรื่องนี้แหละ ยังไงก็ต้องมีคนช่วยฉันดูแลร้านต่อ ฉันรู้แล้วว่าฉันจะทำยังไงดี เอาอย่างนี้ดีกว่า ฉันจะเปิดร้านอาหารตามสั่งให้พวกแก
ร้านอาหารตามสั่ง
ใช่ ร้านอาหารตามสั่งริมทาง
ริมทางเนี่ยนะแม่ แล้วผม
ฉันจะให้เวลาพวกแก3 เดือนเพื่อพิสูจน์ตัวเองช่วยกันทำร้านอาหารตามสั่งนี้ และต้องมีสักเดือนหนึ่งที่ทำยอดให้ได้ถึง100,000 บาท
100,000ร้านอาหารตามสั่งริมทางเนี่ยนะแม่
ฉันว่าพวกแกน่าจะทำได้แหละ100,000ยังน้อยไปด้วยซ้ำ ฉันจะรอดูพวกแกใน3 เดือนนี้ ถ้าทำตามเป้าได้จริง ฉันจะเลือกพวกแกหนึ่งในนี้มาดูแลร้านคาเฟ่ต่อจากฉัน
แล้วแม่จะคัดเลือกจากอะไรอะครับ
ความสามารถและการแก้ปัญหาไง ฉันจะจับตาดูพวกแกนะ
แต่หนูรู้สึกว่าแม่กำลังดูถูกพวกหนูยังไงก็ไม่รู้อ่ะ เรียนจบกันมาดีขนาดนี้ ให้ไปทำร้านอาหารตามสั่งริมทางเนี่ยนะ
งั้นก็พิสูจน์ให้ดูหน่อยสิ เรียนจบมาดีขนาดนี้แล้วทำไม่ได้หรอ วันนี้แล้วสินะ ที่พวกแกจะได้พิสูจน์ฝีมือกันสักที ไอ้ แกเรียนจบบาร์เทนเดอร์บาริสต้ามาแค่น้ำชงน้ำปั่นธรรมดาหวังว่าแกจะทำได้นะ พลอย แกเรียนจบทำอาหารมา ถ้าแค่อาหารตามสั่งแกยังทำไม่ได้ ก็อย่าหวังว่าจะได้ดูแลร้านอาหารต่อจากแม่เลย ปีใหม่ แกเรียนจบการจัดการมาถ้าร้านอาหารข้างทางแกยังทำให้ประสบความสำเร็จไม่ได้และแม่จะกล้าให้แกดูแลร้านได้ยังไง แม่ขอให้พ่อแกโชคดีตลอด3 เดือนนี้นะ ทำให้ดีละกัน
ครับ
เฮ้ย พวกเราลูกค้าเข้าแล้ว รับอะไรดีคะ
เอาข้าวผัดน้ำพริกลงเรือแล้วก็น้ำสตรอเบอรี่ปั่นค่ะ
เอาพริกแกงไก่ไข่ดาวครับ แล้วก็กาแฟปั่น
รอสักครู่นะคะ อืม
สตรอเบอรี่นำเข้าจากญี่ปุ่น ใส่ไปเลยหนักๆเน้นๆ
โหไอ้ ผลไม้โลละเป็นพันใส่แบบนี้ก็เจ๊งกันพอดีดิ
เอา ลูกค้าต้องได้กินของดีๆสิพี่ปีใหม่
โอ้ย ข้าวน้ำพริกลงเรือเสร็จยังอะพลอยลูกค้ารอนานแล้วนะ
แหม อยากกินแบบสูตรต้นตำรับชาววังก็ต้องใจเย็นแล้วก็รอหน่อย
แต่นี่มันร้านข้างทางนะพลอยต้องเอาเรือมาล่องไปเสิร์ฟด้วยไหมล่ะ
เออน่าใกล้แล้วไม่เกิน5 นาที
5 นาที โอ้ยจะบ้าตาย อ๋อ ลูกค้าคะพอดีทางร้านเรามีบริการรับดูดวงฟรีระหว่างรออาหารทำอะค่ะ ขออนุญาตนะคะ โหเส้นชีวิตกับเส้นวาสนาคุณพี่เนี่ยกำลังพุ่งมากเลยนะคะ
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วครับ
โห น่ากินมากอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ก็กำลังจะเปลี่ยนราคาน้ำสตรอเบอรี่จาก50เป็น100แล้วสิ
ฮะ แพงไปป่ะ
จะตกใจทำไมอ่ะไอเล่นใช้ผลไม้กิโลละเป็นพันๆเลยนะ
จะแก้ราคาข้าวน้ำพริกลงเรือด้วยเหรอ
ใช่จาก80เป็น150ทำนานขนาดนี้เวลามีผลต่อราคานะ ถ้าเราไม่ขายราคาเนี้ยยอดเราจะถึงแสนได้ยังไงล่ะ
พี่เก็บตังค์ด้วยค่ะ
นี่ค่ะ
โห ทำไมมันแพงขนาดนี้อะครับ
ราคาปรับขึ้นนิดนึงอะค่ะพอดีเปิดร้านวันแรกราคาเลยฉุกละหุกนิดนึง
อร่อยนะ แต่แพงเกินอะไว้เก็บตังค์สักปีแล้วจะมากินใหม่
เดือนแรกเราทำยอดได้แค่30,000เองอะ
ยังไม่ได้ครึ่งของเป้าแสนนึงเลยอะ
นึกว่าทำร้านอาหารมันจะง่ายๆซะอีก
หรือว่าร้านเราขายแพงเกินไปคนอื่นเลยไม่ค่อยเข้าอ่ะ
แต่เราก็ใช้วัตถุดิบดีๆนะมันก็ต้องราคานี้อยู่แล้วป่ะ
ใช่ ทั้งวัตถุดิบทั้งรสชาติ นี่มันอาหารระดับภัตตาคารเลยนะ
แต่เราก็แค่ร้านอาหารตามสั่งข้างทางไหมอ่ะถ้าทำแบบเดิมแล้วใครเขาจะมากินล่ะ ถ้าเราลองปรับต้นทุนให้ลดลงหน่อยแต่คุณภาพเท่าเดิมฉันว่าลูกค้าต้องเข้าเยอะกว่าเดิมแน่ๆ
ลองดูก็ได้นะ
อืม เราก็ต้องปรับตัวกันแหละลองดูสักตั้ง
เฮ้ยพลอยไหวปะเนี่ย
ไหวพลอยไหว
ไม่ไหวก็รีบบอกนะ เฮ้ย
พลอย
ไม่น่าไหวนะเนี่ย
เดี๋ยวไปนั่งตรงนู้นก่อนไป ค่อยๆค่อยๆ มีออเดอร์อาหารเยอะไหมอะพี่
เยอะอยู่อ่ะทำไงดีล่ะไอ
ไอ้ทำได้แค่พวกเครื่องดื่มอะพี่อาหารไอ้ทำไม่เป็นแล้วพี่ล่ะทำได้ไหม
โอ๊ยก็ได้เดี๋ยวทำเอง นี่ค่ะ รับอะไรดีคะ
คิดตังค์หน่อยครับ
ค่ะ
มาพี่เดี๋ยวเช็คบิลให้พี่ทำตรงนี้ไปเถอะ
ขอบใจนะ
เท่าไหร่อ่ะ
ทำไมกินไปนิดเดียวเองล่ะคะ ไม่อร่อยเหรอ
เอาจริงๆนะ กินไม่ได้เลยอ่ะ วันก่อนมายังอร่อยกว่านี้เลย
พี่ เดี๋ยวพลอยทำเอง พี่ปีใหม่ไปอยู่หน้าร้านเถอะ
พลอยไหวเหรอ
พลอยดีขึ้นแล้วอ่ะ
ถ้าไม่ไหวก็บอกนะ
โอเค ไม่ต้องห่วงพลอยนะ พี่ไปพักเถอะ
เฮ้ย ยอดเดือนนี้เราได้ตั้ง70,000 กว่าแน่
อีกนิดเดียวก็จะแสนแล้ว
คงเป็นเพราะพวกเราสามคนเริ่มช่วยเหลือกันมากขึ้นด้วยมั้ง มันก็เลยดี
นั่นสิ แม่คงมีเหตุผลที่ให้เรามาทำร้านนี้ด้วยกัน
งั้นเอาอย่างนี้ไหม เรามาตั้งชื่อร้านว่า ร้านสามพี่น้อง แล้วก็โปรโมทออกไปว่า รวมพี่น้องยอดฝีมือทั้ง3คน อาหารอร่อย เครื่องดื่มดี และราคาก็เป็นกันเองอีกด้วย ดีปะ
แหม ไม่เสียแรงที่เรียนด้านการจัดการมาเลยนะเนี่ยพี่ปีใหม่
ไอ้ว่าก็ดีนะ เหมือนเราสามคนรวมพลังกันเหมือนซูเปอร์ฮีโร่อะทีม adventure ไง
นี่ยังไม่ถึงคิวฉันอีกเหรอ รอนานแล้วนะจะครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย
สักครู่นะคะ เหมือนโต๊ะสี่ใกล้จะเช็คบิลแล้วค่ะ
ใช่เหรอ เห็นเขายังนั่งคุยนั่งเล่นกันอยู่เลยนะ ลองเดินไปถามเขาสิ
ทำแบบนั้นคงไม่ได้หรอกค่ะ มันเสียมารยาท
แล้วคุณมีมารยาทกับฉันบ้างไหมอะปล่อยให้รอตั้งนานแล้วหิวก็หิว
เออใจเย็นนะครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหม
ก็ผู้หญิงคนนี้นะสิ พูดไม่รู้เรื่องเลยอะ
พี่อย่าคิดมากเลย มันก็เป็นธรรมดาแหละ ทำร้านอาหารแล้วตามใจลูกค้าทุกคนไม่ได้หรอก
แต่มันจะทำให้ร้านเราเสียชื่อสิ ไม่ทำเราได้ไหม
เฮ้ยพี่ใจเย็นก่อน
พี่จะไม่ทำได้ไงล่ะ ตอนนี้หน้าที่พวกเราสามคนสำคัญเท่ากันหมด ขาดคนใดคนหนึ่งไปไม่ได้หรอก
ใช่ ถ้าพี่ไม่ทำแล้วมันจะเป็นร้านสามพี่น้องได้ยังไงล่ะ
เนาะ อีกอึดใจเดียวพวกเราสามคนก็จะทำมันสำเร็จแล้ว อดทนอีกหน่อยนะ
อืม สู้ไปด้วยกันเนาะ
มา
และผลประกอบการเดือนนี้ก็คือ 110,000 บาท
แม่ดีใจด้วยนะ ก็เอาเป็นว่าลูกๆทุกคนทำภารกิจของแม่สำเร็จ เยี่ยมมาก จริงๆแล้วแม่ไม่ได้คาดหวังให้พวกเราพี่น้องมาแข่งขันกันหรอกนะ แต่มันเป็นแผนของแม่เองแหละ ที่จะทำให้เราทุกคนมีความสามัคคีกันมากขึ้น ในฐานะคนเป็นแม่ ก็อยากเห็นพวกเรารักกันน่ะ
ผมว่าแม่ทำสำเร็จแล้วครับ
รู้ไหมคะแม่ว่าถึงร้านนี้จะเป็นร้านเล็กๆแต่พวกเราได้อะไรกลับมาเยอะแยะเลย
เป็นพี่น้องกันมาตั้งนาน แต่เพิ่งจะมาอินกับคำว่าพี่น้องตอนที่เปิดร้านนี่แหละค่ะ
โอ้ยน้ำตาจะไหล แม่ดีใจนะเนี่ย
พวกเราก็ต้องขอบคุณแม่มากนะครับ ที่ให้เราได้พิสูจน์อะไรตั้งหลายอย่าง
งั้นเพื่อเป็นการตอบแทน แม่จะเปิดร้านให้คนละร้านกันดีไหมแยกย้ายกันไปดูแลกิจการกันเอง
พลอยว่าพวกเราขออยู่ช่วยกันทำร้านนี้ทำต่อไปเรื่อยๆให้มันดีขึ้นดีกว่าค่ะ
จะเอาอย่างนั้นจริงๆหรอ
ใช่ค่ะแม่ พวกเราตั้งใจจะทำร้านนี้ให้ดีที่สุดก่อน แล้วค่อยแยกกันไปทำร้านอื่น
เอางั้นก็เอา ลูกว่ายังไงแม่ก็ว่าตามนั้นแหละ แต่ถ้าอยากมีอะไรให้แม่ช่วยก็บอกแม่ละกัน
ครับแม่ เดี๋ยวคอยดูนะครับ พวกเราจะทำให้ร้านเนี้ยดังกว่าคาเฟ่ของแม่อีก
โธ่ได้ทีขิงกันใหญ่เลยนะ